โอ้โห ยังมีอีกเหรอ การตลาดในไทยควรรีบพิจารณา อีกไม่นาน Nissan Thailand จะเปิดตัวกระบะ 2020 Nissan Navara Minorchange เมื่อเราดูภาพหลุดเต็มๆแล้วก็สวยงามใช้ได้ แต่ถ้าเอาให้สุดเลยเนี่ย อย่าให้ทำแบบนี้นะฮะ คือในปัจจุบันเนี่ยนิสสันก็เปิด navara n-trek warrior ที่เป็นเวอร์ชันพิเศษ แต่งลุยยกสูง ปรับปรุงช่วงล่างบางอย่างให้ดีขึ้น positioning ของมันก็ถือว่าดีมาก เพราะเราเคยมองว่าตลาดรถกระบะมันควรจะมีเกรดย่อยที่แทรกกลางระหว่าง Rocco แล้วก็ Raptor อยู่สักรุ่นหนึ่ง และเชื่อว่าความต้องการตรงนี้ยังมีอยู่นะฮะ แต่ราคาอย่าเพิ่งตั้งสูง ซึ่งตัว n-trek warrior เนี่ยทำได้ราคาดี แต่ขายไม่ออก ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะฮะ เพราะว่าเราวิเคราะห์ไว้ว่ามันหน้าตาโฉมเก่าแล้ว แม้ราคาจะถูก แต่ประชาชนก็ไม่ว้าวอีกต่อไป เพราะมันเก่าแล้วจริงๆ แต่สำหรับ n-trek warrior สำหรับตัว Minorchange นั้น จะมีการผลิตไปส่งออสเตรเลียเช่นเคย และเว็บข่าวในออสเตรเลียก็ยืนยันว่าเจ้า n-trek warrior ปรับโฉมนี้มีขายแน่นอน แต่ทว่าเมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวในช่วงแรกแน่นอนฮะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าในอนาคต เพราะเขาจะต้องดันตัวท็อปก็คือ Pro 2X ขับ 2 แล้วก็ Pro 4X ขับ 4 ให้ได้ก่อนนะฮะ ซึ่งในความคิดผมว่าควรจะมานะฮะ มาในราคาประมาณนี้หรือว่าแพงกว่านิดหน่อยไม่ต้องสูงกว่า Rocco อะไรเนี่ย ผมว่าเป็น positioning ที่น่าสนใจมาก เพราะว่ารถมันใหม่แล้วอะฮะ มันก็น่าสนใจแล้ว มันไม่ใช่รุ่นเก่า และที่อยากให้มันมาก็คือช่องว่างระหว่าง Rocco แล้วก็ Raptor เนี่ย มันยังมีช่องว่างทำการตลาดที่ยังขาดแคลนอยู่นะฮะ เอาละวกกลับมา 2020 Navara เหมือนเดิมดีกว่า สำหรับเมืองไทยนั้นจะมีเครื่องยนต์ให้เลือก 3 แบบนะครับ 3 กำลังม้า 3 สเปค รายละเอียดทั้งหมดต้องรอระยะเวลาใกล้กว่านี้นะฮะ เราจะปล่อยข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ